นะครับเนี่ย นะครับพอเขาเริ่มเข้ามุมแคบนะครับ เหมือนหมาจนตอกนะครับ นี่ครับเขาเริ่มแบบกัดกันจริงจังนะครับ ก็เป็น นี่ครับ มันก็เกิดจากการสะสมเพไดที่มากเกินไปนะครับ เพื่อเป็น aggression นะครับ พวกนี้เขาจะคุมกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่กัดกันนะครับเป็นพฤติกรรมที่ เขาคุมฝูงนะครับ ตัวนี้เขาพยายามขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาเขาแสดงอำนาจด้วยกัน หวงของตัวเองนะครับปกติเนี่ย เขาจะเป็นผู้ตามแล้วก็เป็นผู้ที่ไล่ล่าอีกตัวนะครับ ส่วนตัวนั้นก็จะ เป็นผู้นำนะครับเพราะเขาอายุ เยอะกว่าแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ พวกนี้วัดด้วยความแข็งแรงนะครับ เขาจะรู้ระดับพลังงานของกันและกันนะครับเนี่ย เขาก็ยังมาชวนเล่นต่อนะครับจริงๆ ถ้าเราแบบเสียงดัง ไปกดดันเขาอีกตัวหนึ่งเนี่ย เขาก็จะมาคอยช่วยเราไปมาเขาก็จะ กัดกันจริงๆแล้วแต่ถ้าเราอยู่นิ่งไม่ได้สนใจ เขาก็จะ เดี๋ยวเขาจะหยุดเองอันนี้เราต้องดูพฤติกรรมนะครับว่า มันเกิดจากสาเหตุใด นะครับเดี๋ยวจะลงคลิป แรกนะครับที่เขาไล่กันไล่กันเรื่อยๆไล่กันเรื่อยๆนะครับจาก ไล่กันเล่นๆไล่กันเล่นๆนะครับ แล้วมา เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ กลายเป็น ระเบิดเวลานะครับ ไล่ล่ากันเองทีนี้ พอไล่ล่า มากๆไม่ได้ก็เกิดการต่อสู้นะครับเพื่อให้ได้มานะครับ นี่เขาเปลี่ยนแรงขับพอเปลี่ยนแรงขับคุมตัวเองไม่อยู่นะครับ เขาก็จะกัดกันนะครับเพื่อวัดพลังงานนะครับ วัดพลังนะครับวัดความแข็งแกร่งนะครับแต่ถามว่ามีการบาดเจ็บมีแน่นอนครับเล็กๆน้อยๆนะครับเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเจ็บก็ทายา นะครับเนื่องจากเป็นหมา ที่อยู่เป็นฝูงนะครับ ถ้า ไม่อยากให้ เกิดอาการแบบนี้นะครับในตัวผู้กับตัวผู้นะครับ ก็ควรจะแยกนะครับ แยกเลี้ยงนะครับแยกโซนนะครับแต่นี่เราจำเป็นที่ต้องให้อยู่ด้วยกัน ผมก็ ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ควบคุมนะครับ ปกติ ผม จะเป็นจ่าฝูงนะครับ ก็คอยแยกถ้าเป็นสุนัขที่โตแล้วนะครับ แต่นี่เป็นสุนัขเด็ก เราก็ให้เขาคุมกันเองไปก่อนได้ จนณวันใดวันหนึ่งที่เขาเริ่มไม่ยอมกันจริงๆละไอ้ตัวนี้เราจะเข้าไปนะครับ เราจะเข้าไปเป็น ผู้นำให้เขานะครับ เราจะคอยดุแค่เขามีอาการนิดเดียว เราจะดุเขาทันที นะครับ ด้วยอารมณ์นะครับ ด้วยสีหน้า เขาจะเข้าใจนะครับ แล้วเขาจะแยกกัน เอ้ย เนี่ยครับ พวกนี้รู้นะครับว่าเวลาผมดุเป็นยังไงนะครับ เขาก็จะหยุดทันทีนะครับ แต่ถ้าไม่หยุดนะครับ เราจะมีการทำโทษในระบบต่างๆนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของ ตัวสุนัขเองนะครับ ถ้าเขาแรงขึ้นเราแรงกว่า ถ้าเขาแรงขึ้นเราแรงกว่านะครับ สุนัขเขาก็จะคิดว่าเรามีความเป็นผู้นำนะครับ เขาระบายนะครับ เขาก็จะระบายกับสิ่งของนะครับ เพราะว่า เขาแพ้ นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรนะเรา แชร์พฤติกรรมนะครับ ว่า เขาคิดอะไรนะครับ จริงๆเขาก็ชวนกันเล่นนะครับ เนี่ยเขาก็ยังกัดถึงเขากัดกันนะครับ เขาก็ยังชวนเล่นอยู่ นะครับ ซึ่ง การกัดตรงเนี้ยมันจะไปทีละเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วค่อย ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ปัญหา เนี่ยครับเขายังชวน เด็กน้อยเล่นชวนกันเล่น